สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเอาตัว 105 แอมป์มาให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวระบบ DC นะครับ 105 แอมป์ช่องการใช้งานจะเยอะหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะมาอธิบายทีละช่องนะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่บอกเปอร์เซ็นต์นะครับ ช่อง jump start รถนะครับ ช่องแจ็ค2ช่องนะครับสำหรับเสียบหลอดไฟเสียบพัดลมก็ได้นะครับ เป็นแบบแจ็ค DC นะครับ USB จะมี 4 ช่องนะครับ Type C 2 ช่อง 3.0 fast charge 2 ช่องนะครับ ช่องเหมือนในรถยนต์มี 3 ช่องนะครับ ปิดเปิด 12 โวลต์นะครับ ช่องชาร์จไฟบ้านเข้าแบตเตอรี่ชาร์จในรถยนต์นะครับ ตัวนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องเล็กนะครับ กล่องไม่ใหญ่นะครับผมเดี๋ยว ตัวนี้ก็จะสะดวกนะครับว่ามันจะมีพื้นที่เก็บของนะครับ ในชุดนะครับ เราก็จะมีหลอดไฟไปให้ 1 หลอดนะครับ สาย jump start รถเวลาแบตเตอรี่หมด 1 เส้นนะครับ เครื่องชาร์จไฟบ้าน 1 ตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จไฟบ้านนะครับ เราสามารถเอาอุปกรณ์ 3 อย่างนี้เก็บไว้ในกล่องได้นะครับ ตัวนี้ปกติตัวอื่นๆจะเก็บไม่ได้นะครับ ก็จะแยกแยกกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็พอจะมีพื้นที่เก็บอุปกรณ์นะครับ ข้อดีของเขานะครับผม แบตเตอรี่นะครับจะเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมขนาด 105 แอมป์ประกันแบตเตอรี่ 2 ปี อุปกรณ์ 1 ปีนะครับ แบตเตอรี่เรา balance เรียบร้อย BMS ขนาด 150 แอมป์นะครับ ช่องนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์แบบคีบ 12 โวลต์หรือไปต่อชาร์จโซลาร์เซลล์ต่อ solar charger ชาร์จโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง hard case นะครับ ขนาดกล่องไม่ใหญ่นะครับ ขนาดกล่องเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับ ขนาดกล่องอยู่ที่ประมาณ 30 นะครับอยู่มา 1 ฟุตนะครับ ความยาวนะความกว้างก็อยู่ประมาณแค่ประมาณ24 24นะครับ24เซนนะครับ แล้วก็ความสูงก็อยู่แค่ 22นะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้กล่องไม่ใหญ่ระบบ DC นะครับ ลูกค้าเหมาะกับนอนไร่นอนนากางเต็นท์นะอุปกรณ์ 12 โวลต์เป็นหลักนะครับ หรือลูกค้าที่มีตัวแปลงไฟอยู่แล้วก็สามารถมาต่อตรงนี้ได้นะครับขั้วสีแดงจะเป็นขั้วบวกขั้วสีดำจะเป็นขั้วลบ ลักษณะของขั้วนี้จะเหมือนขั้วแบตเตอรี่นะครับ ผมแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับขั้วตัวนี้เราจะเป็นทองเหลืองแท้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับขั้วนี้เลยเป็นทองเหลืองนะครับ ก็สำหรับต่อ solar charger ก็ได้ชาร์จโซลาร์เซลล์ต่ออินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลงตัวเหมือนกันนะครับ ช่องเยอะนะครับสำหรับลูกค้า camping นะครับ หรือนอนไร่นอนนา jump start รถคืออะไร jump start รถคือเวลาแบตเตอรี่หมดนะครับผมแบตเตอรี่รถยนต์เราหมดกลางทาง เราสามารถช่วยตัวเองได้ก็คือเอาสายเนี่ย ไปหนีบกับแบตเตอรี่ที่รถ แล้วก็ค่อยมาเสียบเข้าที่กล่องนะครับ แล้วก็ไปสตาร์ทรถโดยไม่ต้องไปหาใครมาพ่วงนะครับ เราสามารถช่วยตัวเองได้ หลอดไฟที่ผมแถมไปให้ก็1หลอดนะครับ มีปิดเปิดกลางสายสามารถเปลี่ยนหลอดได้นะครับ แล้วก็มีหลอดนี่ที่แถมไปสีขาวนะครับ เราสามารถไปเปลี่ยนหลอดให้เพิ่ม หรือจะชอบสี warm white สีขาวสีอะไรก็ไปเลือกสามารถเปลี่ยนเลือกใช้กันได้นะครับ เครื่องชาร์จไฟบ้านเข้าแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ เสียบปลั๊กไฟบ้านแล้วก็มาเสียบเข้าที่กล่องได้เลยครับ หัวของเราจะเป็นแบบแจ็คคอมนะครับผมแจ็คคอม3ขานะครับ จะทนกระแสสูงนะครับผมตัวนี้ก็เวลาชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ก็เต็มตัดนะครับ จะมีไฟบอกนะครับ สีแดงคือชาร์จเข้านะครับ สีเขียวคือเต็มนะครับผมเวลาชาร์จขึ้นสีแดงเต็มขึ้นสีเขียวนะครับ เต็มแล้วตัดเองนะครับ มีระบบเต็มตัดต่ำตัดช็อตตัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ สังเกตกล่องสำรองไฟผมเกือบทุกใบนะครับ แรงดันจะอยู่สูงนะครับ เวลาที่เราประกอบส่งลูกค้านะครับ แรงดัน 14.2 โวลต์ 100% นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมที่มันคือกล่อง 12 โวลต์นะครับ แต่แบตเตอรี่ลิเธียมใช้ 4 เซลล์นะครับ 4 เซลล์ เราเอามา ต่ออนุกรมกันนะครับ เวลาชาร์จเต็มจะอยู่ที่ 14.6 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เวลาที่เราส่งลูกค้านะครับ มันจะเป็นการ balance ไปเรียบร้อย เซลล์แบตเตอรี่ดีๆนะครับ แรงดันมันจะไม่ตกนะครับ เวลาชาร์จมันจะเต็มตลอดอย่างเงี้ยนิ่งๆอย่างนี้นะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราชาร์จแล้วต่อ BMS เรียบร้อยลูกค้าสามารถใช้ได้เลยนะครับ ประกันแบตเตอรี่2 ปี อุปกรณ์ประกัน 1 ปี ระบบสายไฟนี่ซ่อมฟรีตลอดชีพ อุปกรณ์ทุกอย่างมีรองรับทั้งหมดนะครับ จะผ่านไปกี่ปีเราสามารถ มาเปลี่ยนซ่อมแซม หรืออะไรต้องการอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่อีกตัวนึงนะครับ ที่เก็บของได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งแล้วนะครับ ก็ลูกค้าสามารถ สนใจก็ทักกันมานะครับ มันมีทักได้หลายช่องทางนะครับ ลูกค้าสนใจทักกันมานะครับ